สวัสดีครับสำหรับผู้ที่ได้รับการเจาะตัดพังผืดกดทับเส้นประสาทที่ข้อมือ อาจจะมีข้อสงสัย และกังวลใจนะครับว่า เมื่อเราได้รับการเจาะตัดพังผืดกดทับเส้นประสาทที่ข้อมือแล้ว เราต้องปฏิบัติตัวอย่างไร ซึ่งในคลิปนี้นะครับ ทางคุณหมอจะมาแนะนำวิธีการปฏิบัติตัว หลังจากการเจาะตัดพังผืดกดทับเส้นประสาทที่ข้อมือครับ เรามาดูกันเลยนะครับ คลินิกรักเท้าและพร้อมหลังผ่า ครบทุกอุปกรณ์เกี่ยวกับเท้า และอุปกรณ์ฟื้นฟูหลังการผ่าตัดครับ สำหรับท่านใดนะครับที่มีคำถามต้องการถามคุณหมอแดนนี่ สามารถเขียนคำถามลงที่คอมเมนต์ได้เลยนะครับ ซึ่งในที่นี้นะครับคุณหมอจะมาตอบคำถามทุกวันศุกร์ครับ และเราก็ไปเริ่มรับชมคลิปกันได้เลยนะครับ ทั้งนี้นะครับ แนะนำปรึกษาคุณหมอก่อนการใช้ยาหรือทำหัตถการต่างๆนะครับ
สำหรับการเจาะตัดพังผืดกดทับเส้นประสาทที่ข้อมือนะครับ แผลหลังเจาะตัดเนี่ยจะอยู่ที่ประมาณ 2 มิลลิเมตรนะครับ ส่วนจุดที่เราตัดมีตั้งแต่ 2 ถึง 4 เซนติเมตรขึ้นอยู่กับความยาวที่พังผืดนั้นไปกดทับเส้นประสาทของเรานะครับ ส่วนความลึกหรือว่าตัวที่ตัดออกเนี่ยเนื่องด้วยพังผืดกดทับเส้นประสาทที่ข้อมือเนี่ยมีความหนาแต่ละคนไม่เท่ากัน และจุดกดแต่ละคนไม่เท่ากันเนี่ยโดยส่วนใหญ่แล้วเราจะเช็คจากอัลตราซาวด์เพื่อดูว่าการเจาะตัดออกเนี่ยความหนาที่ประมาณกี่มิลลิเมตรนะครับ ซึ่งเราจะตัดให้พอเพียงหรือบวกขึ้นไปอีกไม่กี่เปอร์เซ็นต์ เพื่อให้จุดเส้นประสาทของเราที่โดนรัดนั้น หยุดโดนรัดและมีเลือดและลดการอักเสบและลดแรงดันก็เพียงพอนะครับ แต่เราจะไม่ตัดตัวที่พังผืดที่มากดรัดออกทั้งหมดนะครับ เราจะเหลือส่วนบนไว้บางส่วน เพราะส่วนบนทั้งหมดเนี่ยจะเป็นจุดเกาะของกล้ามเนื้อที่ใช้ในการกำซึ่งถ้าเราตัดออกหมดในช่วงแรกเนี่ยอาจจะทำให้เกิดการกำแบมือของเราเนี่ยอ่อนแรงลงในบางส่วนนะครับ และต้องรอเวลาในการฟื้นสำหรับแผลผ่าตัดนะครับ ก็จะแนะนำปิดแผลผ่าตัดหลังเจาะตัดที่ 3 วันนะครับ แต่ถ้าแผลซึมเนี่ยเราก็ทำแผลทุกวันได้นะครับ หลังเปิดแผลเนี่ยก็จะแนะนำปิดพลาสเตอร์ ปิดแผลไปที่อีก 1 อาทิตย์นะครับ ส่วนแผลในช่วงแรกเนี่ยไม่แนะนำให้โดนน้ำนะครับ เพื่อป้องกันการชื้นแฉะหรือการติดเชื้อนะครับ หรือถ้าโดนน้ำก็ต้องเช็ดให้แห้งนะครับ ในเรื่องของอาการที่ดีขึ้นแรกเลยก็คืออาการปวดตอนกลางคืนหรือการปวดระหว่างวันเนี่ยเมื่อเราเจาะตัดออกเนี่ยความดันก็จะลดการรัดก็จะไม่รัดแล้วเนี่ยการปวดก็จะดีขึ้นนะครับ ส่วนอาการชาเนี่ยก็จะตามมาทีหลังนะครับ อาการชาเนี่ยอาจจะหายได้ทันที หรืออาจจะเป็นระดับอาทิตย์ หรือหลักเดือนอยู่ที่ว่าการกดทับนั้นสูงขนาดไหนและระยะเวลาที่เป็นนั้นเป็นระดับใดครับสำหรับหลังเจาะตัดเนี่ยก็จะมีการปิดแผลแล้วก็มีที่ประคองข้อมือไปให้นะครับ เพื่อ ลดการขยับที่เกินความจำเป็นเพราะเราตัดประมาณ 2-4 เซนติเมตรเนี่ยการขยับมือหรือการรับของที่แรงเกินไปกระแทกเกินไปเนี่ยอาจจะทำให้เกิดการอักเสบได้ ก็จะแนะนำใส่ที่ประคองข้อมือไปที่ 3 อาทิตย์เป็นอย่างน้อยนะครับสำหรับการกลับมาใช้งานนะครับ โดยส่วนใหญ่แล้วเนี่ยก็จะอยู่ที่ประคองข้อมือประมาณ 3 อาทิตย์แรก การจับช้อนเขียนหนังสือหรือพิมพ์ดีดเนี่ยก็ทำได้วันรุ่งขึ้นเลย หรือว่าวันถึง 2 วันหลังเจาะตัดนะครับ ส่วนในการทำกิจกรรมที่หนักเช่นอาชีพ เชฟอย่างเช่น ยกกระทะผัดตะหลิว อาชีพนวดหรือยกของหนักๆเนี่ยก็แนะนำที่ 3 อาทิตย์ขึ้นไปครับ ในช่วงแรกหลังเจาะตัดอาจจะมีในกลุ่มของอาการช้ำบริเวณแนวรอยที่เราเจาะตัดได้นะครับ บริเวณที่ฝ่ามือหรือตรงข้อมือที่ช้ำๆได้ แต่ระยะผ่านไปสักระดับ 1 อาทิตย์ถึง 2 อาทิตย์ก็จะดีขึ้น แนะนำในช่วงแรกเนี่ยในระดับ 1 อาทิตย์ถึง 2 อาทิตย์เนี่ยแนะนำประคบเย็นตรงที่บริเวณรอยช้ำหรือรอยบวมก่อนได้นะครับ ซึ่งช้ำกับบวมเนี่ยก็จะเกิดขึ้นได้ในอาทิตย์ถึง 2 อาทิตย์แรกครับ ในส่วนของการขยับนิ้วมือเนี่ยสามารถขยับนิ้วมือได้เลยหลังการเจาะตัดทันทีนะครับ เพื่อลดการติดของข้อนิ้วมือและการใช้งานของข้อนิ้วมือต่างๆ ครับ
สำหรับท่านใดนะครับ ที่ต้องการเจาะตัดพังผืดกดทับเส้นประสาทกับคุณหมอภูมิ สามารถดูข้อมูลติดต่อที่ด้านล่างได้เลยนะครับ และถ้าหากท่านใดนะครับ ต้องการสั่งซื้อสินค้าของคลินิกรักเท้า สามารถสแกนบาร์โค้ดด้านหน้าเพื่อดูแคตตาล็อกได้เลยครับ ซึ่งในที่นี้นะครับ ราคาของอุปกรณ์ที่อยู่ในเว็บไซต์ของคลินิกรักเท้า จะพิเศษกว่าช่องทางอื่นๆครับ ทั้งนี้นะครับ ถ้าหากท่านใดต้องการสั่งสินค้า หรือสอบถามเกี่ยวกับการใช้อุปกรณ์ สามารถดูข้อมูลติดต่อ หรือสแกนไลน์ที่ด้านหน้าได้เลยนะครับ และหากท่านใดนะครับอยู่ในกรุงเทพหรือปริมณฑลแล้วต้องการจัดส่งสินค้าด่วน ทางคลินิกรักเท้าก็สามารถจัดส่งทาง Messenger ได้เลยครับ แล้วพบกันใหม่ในตอนหน้ากับคลินิกรักเท้าและพร้อมหลังผ่า สวัสดีครับ คลินิกรักเท้าและพร้อมหลังผ่า ครบทุกอุปกรณ์เกี่ยวกับเท้า และอุปกรณ์ฟื้นฟูหลังการผ่าตัดครับ